สวัสดีครับ ผมดร.สามารถ สินทร นักวิจัยมหาลัยราชภัฏชัยภูมิ สิ่งที่เห็นอยู่ด้านหน้านี้ก็คือ นวัตกรรมเฝ้าระวังเตือนภัยน้ำประปาภูเขา ด้วยระบบ IoT สามารถสั่งการผ่าน Application บนมือถือให้ระบายเศษฝุ่นตะกอนในท่อน้ำประปาภูเขาได้ จากปัญหาความเดือดร้อนของชุมชนที่ต้องการแก้ไขอย่างเร่งด่วนก็คือน้ำประปาไม่ไหลโดยไม่ทราบสาเหตุ ซึ่งเดิมทีชุมชนจะต่อท่อน้ำประปามาจากบนยอดภูเขาตลอดระยะทาง 3.6 กิโลเมตร มาตามชายป่า จากการลงพื้นที่พบว่ามีซากพืชซากสัตว์เศษใบไม้ เศษตะกอนไปอุดตันบริเวณท้องช้าง ทำให้ท่อน้ำตัน ท่อน้ำแตก ทำให้เกิดการสูญเสียน้ำ สร้างความเดือดร้อนของชุมชนที่ต้องการแก้ไขอย่างเร่งด่วนที่สุด กระผมจึงบูรณาการเทคโนโลยี IoT แบบมีส่วนร่วมกับชุมชน โดยนำเซ็นเซอร์วัดแรงดันของน้ำ ความขุ่นของน้ำ เซ็นเซอร์วัดการไหลของน้ำ ไปฝังไว้ในท่อประปาภูเขาตรงบริเวณท้องช้าง แล้วให้ระบบทำการประมวลผล คาดคะเนหรือพยากรณ์เหตุการณ์ล่วงหน้า หากพบความพิรุธให้ไปรายงานบน Application บนมือถือ ที่จะคอยเฝ้าระวังแจ้งเตือนภัย สามารถสั่งการหรือหยุดทำการผ่านมือถือกรณีเกิดท่อน้ำแตกหรือท่อน้ำอุดตัน ก็จะส่งผลให้น้ำประปาภูเขาไม่ไหลไปสู่ในชุมชน ดังนั้นเมื่อน้ำไม่ไหล ผู้ดูแลระบบก็จะสามารถเปิดกล้องเว็บแคม ตรวจสอบแรงดัน ตรวจสอบการไหลของน้ำ พร้อมสั่งการเปิด สั่งการปิดน้ำ ผ่าน connector รีเลย์ให้ไปเปิด solenoid valve ในเส้นทางน้ำประปาภูเขาด้วยโทรศัพท์มือถือ หากเกิดเหตุท่อน้ำแตกหรืออุดตัน หรือแม้กระทั่งน้ำขุ่นที่ต้องการระบายเศษตะกอน ซึ่งระบบที่ผมพัฒนาขึ้นมานี้สามารถเฝ้าระวังและแจ้งเตือนภัย ช่วยสนับสนุนการตัดสินใจของชุมชน ก่อนที่จะเกิดเหตุปัญหาท่อน้ำอุดตัน ท่อน้ำแตก ซึ่งจะช่วยลดการสูญเสียทรัพยากรน้ำได้ทันที ทันเวลาได้อย่างมีประสิทธิภาพ สามารถสั่งการเปิดปิดระบบได้ในพื้นที่ใดๆก็ได้ทั่วโลก คนในชุมชนมีความปลาบปลื้มปิติยินดีที่ได้ใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ และขอขอบคุณมายังแหล่งทุนที่ให้การสนับสนุนวิจัยในครั้งนี้ ซึ่งคนในชุมชนกล่าวว่า เดิมทีจะไม่ทราบสาเหตุได้เลยว่าน้ำไม่ไหลเพราะอะไร แต่ณมีนวัตกรรมใหม่ขึ้นมา ทำให้ทราบน้ำที่ไหลในท่อประปา รวมถึงเศษฝุ่นเศษตะกอนที่จะมาอุดตัน สามารถที่จะสั่งการระบายฝุ่นตะกอน หรือหยุดน้ำไม่ให้ไหล หรือเปิดน้ำให้ชุมชนใช้ได้อย่างสะดวกสบาย